สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับซิ่งมีรถเข้ามาใหม่นะครับ แนะนำให้รับชมหนึ่งคันนะครับ เจ้าคันนี้นะครับเป็นตัว Chevrolet Captiva นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซิน แอล เอส เอ็กซ์ นะครับ Option แอล เอส เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับสมัยก่อนนะครับ ราคานี่ ต้องมีแน่นอนนะครับ หลายแสนเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ปี สองพันสิบสอง ก็จริงนะครับ ไม่ได้เก่ามากนะครับ แต่ว่าราคาหล่นมาเหลือแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะถูกไปถึงไหนนะครับ สองแสนกว่าบาทก็เป็นเจ้าของ เอส ยู วี ได้แล้วนะครับ สมัยนี้นะครับ ได้ตัว Chevrolet Captiva คันนี้นะครับ รถสวยมากๆเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีติดแก๊สนะครับ รถ ผู้คุณผู้ชายใช้มือแรกมือเดียวนะครับ มาดูในเล่มได้เลยนะครับ ซื้อสดออกป้ายแดงมาเลยนะครับ มือเดียวแท้ๆเลยนะครับ Captiva สองแสนกว่าบาทคันนี้นะครับ เป็นตัวรุ่น สองจุดสี่ เบนซินเนี่ย แล้วก็ที่นั่งเนี่ยได้มาถึง เจ็ด ที่นั่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ณตอนป้ายแดงเนี่ยบอกได้เลยนะครับล้านกว่าๆนะครับล้านกว่าๆแน่นอนนะครับ พอมาเป็นมือสองแล้วเนี่ยเหลือเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท โอ้โห คุ้มมากเลยนะครับสำหรับใครที่มองหาสไตล์ เอส ยู วี รถครอบครัวนะครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างครับสำหรับในส่วนของภายในนะครับ
อ่านะครับผม
เดี๋ยวไล่ให้ดูตั้งแต่แผงประตูเลยนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ อ่าสี่บานนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับผม ตัวกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ สามารถพับกระจกด้วยไฟฟ้าได้นะครับ ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ เบาะสีดำนะครับ ได้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ วิทยุเดิมนะครับ ซี ดี นะครับ พวงมาลัยเป็นฟังก์ชันนะครับ แบบนี้นะครับ มีถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับผมอ่าเดี๋ยวแวะไปดูแถวที่สองกันบ้างนะครับ สำหรับแถวที่สองนะครับ ก็ยังเป็นเบาะหนังเช่นเดิมนะครับ สภาพสวยๆนะครับ รถบ้านนะครับ ดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับอ่ะแถวที่สามนะครับ นั่งได้สบายๆสำหรับ Captiva ตัวนี้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่อง การอึดอัดหรืออะไรนะครับ สามารถพับเก็บได้นะ พับราบได้สำหรับแถวที่สามนะครับ เพื่อบางทีเรามีสัมภาระนะครับ ก็วางด้านหลังได้นะครับ เดี๋ยวซิ่งพาไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า ภายในแบบนี้นะครับ ดูด้านท้ายนะครับ นี่นะครับสำหรับเบาะแถวที่สามนะครับ พับตั้งแบบนี้ได้เวลาไม่ใช้งานเราก็พับเก็บไปได้นะครับผม อ่าแป๊บหนึ่งนะนี่นะครับสำหรับเบาะแถวที่สามที่พับแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เก็บสัมภาระได้เหลือๆเลยนะครับ แถวที่สามคนนั่งจะถามแล้วร้อนไหมนี่เลยครับ มีแอร์ด้านข้างแน่นอนนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ สบายสบายนะครับสำหรับคันนี้นะครับ โอเค ด้านหลังไม่มีติดแก๊สนะครับ ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ รถเดิมมือเดียวนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอย้ำราคาอีกทีนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ไฟแนนซ์เนี่ยอาจจะราวสัก สองถึงสามหมื่น นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ผ่อนระดับประมาณแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น ได้ เอส ยู วี สภาพสวยๆ คันนี้เป็นเจ้าของไปเลยนะครับ สนใจนะครับโทรหาซิ่งได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับเอาพอดีเห็นยางเดี๋ยวให้ดูยางแป๊บหนึ่งนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่นะครับผมเอาไปก็คือพร้อมใช้งานได้เลยสำหรับคันนี้นะครับ ขอย้ำเบอร์อีกทีนึงนะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ คุณซิ่งนะครับ ยินดีให้บริการครับผม ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องนิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณนะครับที่รับชมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ